ขึ้นมาก็เพราะว่าเออบางทีมันเรื่องโยกย้ายมันมาโยงกับเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอะไรกันยังไงเนี่ยนะแต่สุดท้ายที่คุณดำรงเฝ้าดูอยู่คุยกับผมครั้งก่อน ก็คือไอ้สองสามเรื่องจะเดินหน้าหรือเปล่า พวกทุบ ที่ต้องทุบก็ต้องทุบให้จบ ที่ต้องรื้อก็ต้องรื้อให้จบ ดูแล้วเป็นยังไง
ผมดูแล้ว คงไม่ได้ทำต่อเพราะอะไร เพราะถ้าย้ายหัวหน้าหน่วยใหม่คำสั่งเดิมก็ลบล้างหมด ย้ายเขตใหม่เขตใหม่ก็ไม่ได้ทำงานต่อ
อืม
ผมดูแล้วลำบากละ
ลำบาก
ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูท่านทิบดีต่อไป
ฮะ
ท่านจะทำไม่ทำเดี๋ยวดู
ยังให้เวลาอยู่เพราะเพื่อนกันเนี่ย
ไม่ใช่ผมให้เวลาสังคมนะ
อืม
อย่าไปคิดผมให้เวลาผมไม่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
ฮะฮะ
สังคมเขาจะจับตาดูคุณจะทำไงต่อไป
อ่าคือบางรายเนี่ยเห็นเห็นเห็นก็บอกนะฮะว่า เหมือนกับว่าต้องตั้งสำนวนใหม่อ่ะผมก็ไม่เข้าใจยังไง
คืออย่างนี้ไอ้ตั้งสำนวนใหม่ที่กรณีวังน้ำเขียวเนี่ย
คือเหมือนกับว่าเจ้าของที่ไปจับถูกดำเนินคดีเนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นเจ้าของอีกคนหนึ่งก็เลยต้องตั้งเรื่องใหม่
คืออย่างนี้ ที่ที่วังน้ำเขียวเราไปจับทั้งหมดเนี่ยที่มันไม่มีหลักฐาน
อ่าใช่
ที่เนี่ยไปจับเนี่ย แต่ในส่วนทั่วไปรู้ว่าเป็นบ้านของนายก
อ่า
มาอยู่กินประจำนายกจ้างพม่าสามสี่คนปลูกพืชปลูกสวนนายกนายก แต่ถึงเวลาเขาปฏิเสธเนี่ย
อ่า
เขาบอกไม่ใช่ของเขา
อ่า
ใช่เพราะมันไม่มีโฉนดจะเป็นเศษใครก็ได้ก็เรื่องของเขาไงแต่เราต้องนำพิสูจน์เนี่ย
ฮะ ฮะ อ่า
เรามีพยานหลักฐานยืนยันในนี้เข้ามาจ้างในกในขอทำ
ครับ
ไอ้ส่วนใครเป็นเจ้าของไม่สำคัญหรอกเราต้องการที่ดินคืน
อืม ฮะ
ไอ้จับกุมจับเกิมเราไม่ค่อยอยากไปจับแล้วจับชาวบ้านชาวช่องหรืออะไรต่างๆผู้ครอบครองแต่เราต้องการเอาที่ดินคืนใช้มาตรายี่สิบสองอ่ะ
อืม อืม
คุณออกไปคุณปฏิเสธเป็นเจ้าของไม่สำคัญแต่คุณปฏิเสธที่ดินเราต้องการที่ดินคืน
อ่า
เอามาปลูกป่า
อ่าสมัยคุณดำรงเป้าหมายคืออย่างนี้
ต้องการอย่างนี้
ไม่สนใจเรื่องคนหรอกเอาที่ดินคืนมา
ไม่ได้สนใจ ผมไปจับให้ลูกน้องจับสี่ร้อยคดีห้ามไปดูใครเจ้าของไม่ต้องไปฟัง นะใครเจ้าของไม่สำคัญถ้าบอกมาค่อยระบุที่หลังเป็นเจ้าของแต่ต้องการไปดำเนินคดีเนี่ยใช้มาตรายี่สิบสองทั้งนั้นนี่เวลานี้เกือบหกเดือนแล้วนะ
อ่า อืม
ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมต่อพนักงานสอบสวนแล้วเห็นได้ข่าวว่าทางคุณเทวินเนี่ยจะมอบให้กับ ดี เอส ไอ ก็เป็นเรื่องดี
อ่า
ต่อไปเลยเป็นเรื่องหนักไปเลยแล้วก็บางอันก็คดีศาลสั่งมาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวว่ากันไป
อ่า อ่าแต่ว่ามันมีข้อมูลใหม่ว่าสมมติแปลงนี้ ไปดำเนินคดีกับแปลงนี้เพื่อจะยึดที่ดินคืนซึ่งเจ้าของคือคนนี้ ในเวลาต่อมาคนนี้บอกไม่ใช่มีคนนึงเป็นเจ้าของแล้วมันต้องตั้งสำนวนใหม่ไปสู้คดีกันใหม่ก็แปลว่าไอ้ที่ถึงที่สุดในศาลถูกไหมฮะ มันไม่ใช่ที่สุดแล้วมันกลายเป็นเริ่มใหม่แล้วผมฟังอธิบดีอย่างนั้นนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ถึงศาลเรื่องนี้แค่พนักงานสอบสวนยังไม่ฟ้องอัยการเลย
อ่า อ่าคือต้องเริ่มสำนวนคดีใหม่ละ
แล้ว พนักงานสอบสวนก็ต้องสอบใหม่แต่เราไม่ต้องไปรอละเราไม่ไปสนใจใครเจ้าของไม่เจ้าของเราใช้มาตรายี่สิบสองใครเป็นเจ้าของให้มาแสดงตัว
อ่า
ติดประกาศสามสิบวันสองครั้ง
ถ้าเป็นคุณดำรงจะใช้วิธีนี้
ก็ใช้วิธีนี้นี่ไม่งั้นคุณก็เปลี่ยนตายเจ้าของที่ปีสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบห้าคนเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนก็จะถ้าจะเรียนแบบเสม็ดอะไรไม่ทราบแต่ถ้าเปลี่ยนเจ้าของนี่แหละ
อ่า
ไม่ต้องไปดูใครเจ้าของไม่เจ้าของวันนี้ที่บุกรุกอันนี้ใช้มาตรายี่สิบสองจัดการซะ
ซึ่งทำได้เลย
ทำได้เลย
เอาแต่แนวโน้มอธิบดีอ่ากรมกรมอุทยานปัจจุบันจะใช้วิธีว่าเอาก็ต้องไปทำเดินทำคดีกันใหม่นะฮะ มันก็ไม่จบอย่างเงี้ย
มันจะไปจบได้ไงเขาก็จะโดนฟ้องร้องละเว้นหนึ่งห้าเจ็ดไง
อืม
ก็เดี๋ยวเขารีสอร์ทที่เขาโดนทุบข้างๆนะเป็นผู้แจ้งเพราะเขาเสียหายเขาทุบหมดเนื้อหมดตัวแต่นี่ไม่ทุบนะ
เออ อันนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายที่จะเอามาสู้
แต่ผมเชื่อคุณเทวินเขามีศิลปะวิทยาพอควร
อืมคุณเทวินมีทรัพย์จากทับลานเนี่ยนะ
ใช่ถึงจุดหนึ่ง
อ่า
เขาต้องทำไหมเขาติดคุกอ่ะอธิบดีมาสั่งซ้ายหันขวาหันเขาไม่ได้
อืม อืม
อธิบดีก็ต้องว่าไปตามกฎหมายติดคุกมาใครรับผิดชอบอ่ะหนึ่งห้าเจ็ดนะคุณเทวินก็ต้องจับตามหน้าหน้าที่นอกจากย้ายไป
อืม ฮะ อ่า
ผมก็จะดูที่เขาจะย้ายคุณเทวินย้ายคุณชัยวัฒน์ย้ายคุณสิรินาถหรือเปล่าหัวหน้าอุทยาน
อ่า ฮะ
ก็เป็นเครื่องพิสูจน์กัน
อ่าก็รอดูที่ตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยนะฮะ สุดท้ายตกลงตั้งพรรคการเมืองก็เพื่อจะมาตรวจสอบเรื่องนี้ไหมฮะ
เรื่องนี้เรื่องป่าเรื่องเขาเรื่องป่า
นั่นเลยฮะ เรื่องป่าเรื่องเขาเรื่องกรมอุทยานด้วยที่ดูแลป่าถูกไหมฮะ
ใช่
อ่าตอนนี้ห่วงไหมตอนนี้ห่วงตอนนี้ไหม
ถามว่า ห่วงไหมมันก็ห่วงทุกคน
อืม
วันนี้ใจลึกๆนะผมอยากปลุกภาคประชาชนเจ้าของประเทศทุกสีทั่วประเทศวันนี้
ครับ
ให้ลุกขึ้นมาสู้เรื่องธรรมชาติเนี่ย
อืม
วันนี้ภัยพิบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
มันใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้ตัว
ครับ
วันนี้ป่ายังไม่ปลูกเลย
ฮะ ตั้งแต่อุทกภัยเนี่ยนะปีห้าสี่
สี่ สี่เดือนแล้วตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
อืม
คุณยศการปลูกป่าเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะไม่ใช่จะไปเอาประชาชนเกณฑ์มาปลูกวันเดียวเลิกไม่ใช่มันจะต้องขึ้นไปอยู่บนดอย
อืม ฮะ ฮะ
ไปตั้งแคมป์ปลูกไปนอนกินอยู่บนดอยปลูกปลูกแล้วต้องดูแลรักษาต้องถ่ายวัชพืชไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้งแบบทั่วไปไม่ใช่
ถึงวันนี้ยังไม่เริ่มต้น
ยังไม่มี
เพราะฉะนั้นห่วงแน่ๆครับอ่ะตามดูกันต่อวันนี้ขอบคุณครับคุณดำรงครับ
ผมก็ห่วง ครับสวัสดี
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ